เอสเข้าดิ
เข้าอะไรเข้าแล้วเข้าเกมอ่ะ
ก็ชวนเข้าตี้แล้วไม่เข้าอ่ะ
น่างั้นงั้นเปลี่ยนงั้นเปลี่ยนเป็นออกออกเกมนั้นละ
เกมไหน เกมอะไรวะ
อ่าเข้าวาโลมา
เข้าแล้ว
แล้วไม่เข้าตี้อ่ะ
ก็ให้เข้าตี้ไง
อ๋อ
อุ๊ยคุณรถนามิ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ปังด้ง
สวยจัง
เอ้ยจีบเลย
คุณรถนามิไง
ขาวปะ
เออเออเอสเออพี่พี่บอกว่าอัดได้แล้วไงแปลว่าพี่อัดอยู่ไงเอส
<laughs>
อ๋อ ไม่ไปถึง skin คุโรนามิอ่ะที่
ถึงว่าเลือกสีขาวใช่ไหม
ซื้ออันสีขาวหรือเปล่าไง
เออไปเยี่ยวบ้างเลยกดโหลด
กายใหม่
เนี่ยกายยังไม่มา
อ่ะแล้วกายได้บอลคนแรก
ทำไงทีนี้ น้ำรอรอแล้วนั่นแหละ
ไม่มีใครไม่มีใครเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยก๊อกสามเป็นก๊อกสามได้ไง
ช่วยกันตอบบอลได้ไงเพื่อนเฮ้ยแอนโทนีนี่หว่ากูไม่เห็นชื่อ
เอาชีต
กูก็ว่าอยู่ใครใคร ใครเชื่อตอบบอล อาชีพ อาชีพ
เอาให้แล้วเอาแล้ว
อาชีพ อาชีพ
เอาชี
อาชีพ
คนมันตกใจอะ มันมันแย่แล้ว
ปัก ปัก
เฮ้ย
เชี่ยลัคกี้จัด
อืมยิงไม่โดนกูเลย
เฮ้ย
พี่กายเอสพี่กายเอสฟิวอยากให้พี่กายเอสฟิวอยากให้พี่กายเอส
ว่าไงวะ ว่าไงวะ
เย้กูไปไม่ทันไอ้สัส
ว่าไงวะ
โอ้ฟิวมึงแม่ง
นี่อ่ะพี่พูดพี่พิมพ์ดีไม่เท่าไหร่ อ๋อกูไม่ใช่
แล้ว
ผิดหวังว่ะ
ต้า
แล้วกูให้ตัวสองเม็ดทุกคนยกเว้นตัวท้ายให้หัว
นี่ไงเห็นปะทีมนู้นยังรู้เลย
เฮ้ย
พิมพ์ว่าอะไร
เราคิดว่าลัคกี้บอย
หลับกะมะ
พี่พิมพ์ไป luck is pure skill อ๋อ
เย้เก
<laughs> โอ้เจ็บจี๊ด
เออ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 
โอ้เล่น เล่นเยอะจนลืมบอล สัตว์เอ้ย
ไปปามกูใน
กูในเอมิลี่
บรูไน
ตัดโอ้ย
โอ้ย
เลี้ยงเยอะเป็นโจภูสิทธิ์เลยเฮีย
โอ้
โชพูสิเขาเลี้ยงบอลเยอะเหรอ
ไม่ที่เขาไปเตะแล้วเขาสับสับจนเลยบอล
สวยจ้ะ
อ๋อ
โอ้โหยพูดได้คำเดียวอาชีพ
อืม โค้งจะพุ่ง แม่ง
<laughs>
อันนี้เหรอ
สามารถบอกอย่างนั้นได้เหรอ
ไม่ไหว
โคตรแบบ แม่งโคตรแบบแก้ปัญหาโคตรง่ายอ่ะ
อันนี้อันนี้กูไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย
เมื่อกี้พูดไม่ใช่เหรอเมื่อกี้พูดไม่ใช่ไม่ได้พูด
โคตรเหี้ยเลยนะครับ
ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูด
คุยหาปักปักคือเฮี้ย
ไวกิ้งเนี่ยเฮ้ยห้ามากเฮ้ยห้า หรือหรือมันเป็นไซน์
ไม่ปักปักอะรอยเยอะเวลาตีค้อนอะ
เปล่าหุยห้าหุยห้าหุย
ที่ก่อนรอยเยอร์มึงจะเป็นเสียงปักปักเหรอ
เฮี้ยอะไรเนี่ยเอสมึงไปเฮี้ยเลยเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
กูว่าเด็ก
บนนะ
โอ้
โอ้โห
โอ้โหมันวิ่งออกมาก่อนแล้วมันค่อยชาร์จวิ่งกลับเข้ามา
พูดอะไร
มึงแปลให้กูด้วยนะ
ระวังมิด อาร์ตระวัง
เป็นไม่ได้อีกที่เป็นบีช้า
จริง
นี่ไง โดน
มันโคตรบ้า
โดนกู
โอ้สองตัวอยู่นี่เลยจ้า
โรเทตใช่
ใช่ผมดูดักกลับให้อยู่
จ้าไม่ยิงเหรอโอเค
กูได้ไง
โอ้ย
สี่สิบ
เ
น่าจบเอป่ะ
เข้าอาร์ตเข้าอาร์ต
งั้นพี่รอผมก็เอออ๋อ
มัน มันช่าง
หอมหวานเหรอ
ง่าย
โอ้ย
โอเค ดี
หรอ
แล้วอีกอันนึงคืออะไรอ่ะหุยห้าหุยห้า
เป็นอันเดียวที่มันหุยห้าเว้ย
เฮียอะไรวะ
แต่ว่า
นาฬิกานาฬิกาปลุกไงหุยห้าหุยห้า
ถ้านาฬิกาปลุกมึงร้องว่าหุยห้า มึงต้องเปลี่ยนมือถือได้ละ
เนี่ยไปไปไปผับแล้วไปร้องหุยห้า
ไม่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  ไอ ไอปักปักเนี่ยมันต้องมีสักอย่าง ปักปัก
สวย
ฮิมเลโกฮิมเลโกฮิมเลโกโกโก
ที่โมนาโกเลย
เอาละ เออ
หลอมเจ้าทางนี้แบบจริงจังจริงเหรอ
เป็นไม่ได้กูอาจจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นทำไมทำอย่างนั้นนะอีกฝั่งไอ้ปั๊บ <laughs> กูว่าแล้วแบ่งเลี้ยงนานๆครับ
มันคือเกมที่อะไรวะ
เกมบอลด้วย เหมือนจะไม่
ระยะทำการเขา
โอ้โห
โอ้โห นี่มันที่ทำการของเขา
เรียบร้อยเป็นของไอ้กาย
เฮ้ย
โอเคโอเค
ไอ้น้ำเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไป
เลี้ยงเลี้ยง
เออ
โอ้เย่
นี่มึงใช้ที่กูนะลูกขยันนะ
ไอ้นี้มึงก็ใช้ที่กูเหมือนกันนะเลี้ยงเข้าอ่ะ
ยืมหน่อยยืมหน่อย เชื่อเอ้ยพวกมึงโดนกูเขมือบยังไงเล่าโอ้
ไม่ใช่
อุ้ยชนะละ
กูว่ากรูมว่ะ
เอ้ยชนะแล้ววะเขาบอกว่าชนะแล้ววะ
ชนะเลย
เชี่ย
ไหนกูรอดูเลย
รอดูเลย
แฟลต
แฟลตมีนมปะ
นิ่งเลยกู
กูหา กูหา กูหาคำแปลคำว่าแฟลตก่อน แฟลตเดี๋ยวแปลว่าอะไร
สตรีทเนี่ยแฟลตแท็บเล็ตเนี่ยแฟลต
แล้ว Air Pressure นี่มันเกี่ยวอะไรกับ Street กับแท็บเล็ตวะ
อย่าสงสัยเว้ย เพราะว่าถ้ามึงสงสัยอะ เราจะตอบไม่ได้
มีอะไรบ้างตรงเนี้ย
กูเอาเอาแท็บเล็ตก่อนไหมกูว่าแท็บเล็ต
พลังโลมาไอสัตว์
อุ้ย
เชี่ยนะมันโดนประกบโดนประกบทุกรอบเลยวะ
ไปเลยเพื่อนเอาเอง
โอ้โห
ซูรูซัมบาลูซูรูมาจิกา จิกจิกจิกสวัสดี
ความกูแบบขึ้นหน้าไอจีมึงติดไปด้วยได้ป่ะเวลาเดินเข้าไป
ไม่ได้ ให้เขาให้เขาไม่รู้จักป๊อปปบอยไปเถอะเว้ย ให้เขารู้จักแค่นี้เถอะ
คล้ายๆฟิตพอร์ตยังไงแบบที่มันจะมีตัว Pokemon พูดอะเอาเป็นหน้าไอ้ปาล์มพูด
เป็นคนเดียวที่ไม่ใช่ Pokemon เหรอ
เออ
ดูแย่ที่สุดเลย
รูปไอ้ปาล์ม
คนอื่นเป็น Pokemon กันอะอันนี้เป็นลูกมึง
รูปที่มันแบบแก๊กๆอะ
อ้าวโอเค
โอ้ย
เออ เออ
สองจังหวะสามจังหวะ แล้วเธอละไปจังหวะไหนเนี่ยเฮ้ยไม่มีคนอีก
มีแอบอยู่
อ๋ออ๋อ
ก็เนียน
กูกูเรียกเสื้อขาวมา
มิด
ให้ไปวีวะ
โยกอ่ะ
จริงเหรอเนี่ย
อืมโยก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 
โอเค เดี๋ยวกูใส่ของหมดแล้ว แล้วเอสได้หมด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแยกเอ็ดมันแยกเอ็ดมันเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ฟิวอยู่นี่อยู่นี่
เอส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 
ไอฟิวเอา ไอฟิวเอาเอ็ดมาแล้วฟิว
ไอ้
โอเค
สวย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 
โอเค โอเค
เนี่ยดูดูแล้วจะให้กูไม่โกรธได้ยังไง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลกูกูไม่ได้ฆ่าค่ะ
เนี่ยฟิวไม่มึงไม่แฟดให้กูไง
กูแฟดไปแล้วค่ะ
มึงไม่ยิงทำ damage ให้กูแบบมาให้มัน
ทำแล้วด้วยทำก่อนมึงแฟด
มันยิงด้วย
ไอ้ยิงแล้วด้วย
ด้วย
มันยิงแล้วด้วยกูรีบพูด
เออเออ
อย่างเลย
มันยิงแล้วด้วย
ไอ้เหี้ยกูเดินไปโดนแม่งเข้าหัวเม็ดเดียวเลย
กูกูจะใจดีไปทำไมถ้ามึงโง่
อ่ะ
สติไม่ชัวร์
เฮ้ย street หรือแท็บเล็ต street street ไม่เรียบเหรอหรือแท็บเล็ตเรียบกว่าวะ
ถนนประเทศไทยก็ไม่เรียบนะ
ถ้ามันไม่ใช่นะ
เพื่อนกู include แบบถนนประเทศไทยด้วยเหรอวงเล็บไว้ปะเนี่ย
กูไปชงโกโก้รอ
เฮ้ย
น่าจะนานน่าจะนาน
แล้วถ้างั้นเราจะเอาอะไร
เอาแท็บเล็ตก่อนไหมถ้าถูกก็ไปคาสิโน
ไอ้
อุ้ย
อุ้ยห้าอุ้ยห้าอุ้ยห้า
เฮ้ยสติยังไง
นี่ฝั่งนู้นต้องได้สามคำ
อันนี้คือผมต้องทีเดียวสามคำเลยเหรอวะ
ใช่ มีโอกาสแค่นั้น
ขอหน่อย
มึงให้ไม่ให้อันติเลยเหรอ
เอ้า
มึงมึงให้อันติเพื่อนเลยเหรอ
ก็กูเห็นแต่มันจ้องหน้ากูนึกว่าแค่จ้องเฉยๆมันเพิ่งพูด
มึงมีอติแล้วอ่ะเพื่อน
ก็กูจะเอาอีก
โอ้โห
มึงเลย
โอเค
มึงเลยโลภมาก
เวอธิบายมันไม่ช่วยอะไรกูต้องเวนี้
ไหนมึงลองอธิบายดิ
ก็กูจะเอาไงมึงจะอะไรอ่ะ
เฮ้ยปาปืนอะไรมัน
โอ้โอ้ยหัว
เฮ้ย
โอ้ยตัว
โอ้
โอ้ยไหล
แย่เลย
ตูดหัวไหลตูด
ไม่ไม่ไม่ได้ให้เล่น
ไหลตูด
ให้ยิงให้ยิง
หัวไหลตูด
เป็นที่กูหรือวีคนี้บูบ็อกมันไม่มีตอนใหม่
อืมทำไมนะพี่
บูบ็อกตอนใหม่มันมาวันไหนนะลืม
เขาหยุดทีนี้
ซาโยนาระ
จบละ
คาเมนไรเดอร์
โอ้ยเอ็ดนี้
ทำไมพี่กายไม่แย่งเอ็ดอะฟิววะ
เอ็ดนี้ไม่นับเอ็ดนี้ไม่นับเอ็ดนี้ไม่นับจริง
อันนี้ไม่นับ
ไม่นับไม่นับ
เออแบบเหมือนเศษชุบมาแล้วฆ่าฟิลเดียวกันไม่นับ
ก็นับกูนับอันนั้นกูนับ พี่นับเลยผมจะนับแต่เกมนับเว้ยไอ้เฮีย
โอ้ย
ลืมเกิดตรงนั้นตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งไอ้เฮีย
โอ้โหเอลโบเอลโบ
สวย
โคตรขมอะ
ขอบคุณครับผมเป็นผัก
โซบิเทนะ
โคตรเฮงซวยอ่ะไอ้เหี้ย
พี่ทำอะไรผิดเปล่าคุณ
พี่ไม่ผิดแหละไม่มีใครผิดเลย
เสียงมันดูท้อดิเอางี้เอสคือคือมีโอกาสที่เป็นของเราสามในแปดเป็นของเขาหนึ่งในแปดเป็นดำอีกหนึ่งในแปด
แล้วไงต่อเอ็นบอก
เวนสเตซี่
เป็นสเตซี่
เคเวนสเตซี่
ไอ้เชี่ยกูว่ากู
สามอันนี้
หล่อเยอะได้ไงวะ
มัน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 เรียนกฎหมายเหรอ
พ่อมันเป็น
พ่อมันเป็นตำรวจ
อ๋อ
เออ
แล้วเกี่ยวอะไรกับ lawyer วะ
อ๋อไม่ว่ะเกวนสเตซี่เรียน biophysics
เออเห็นไหมกูบอกเราสายวิทย์ไอ้สัตว์
เชื่อกูเอา street
เอาผู้พูดถึงความ
belong to the street อย่างเงี้ย
เวน belong to the street เอ้ย
อืม
ไม่ใช่
เออเกวน
ถ้าเกิดกรูกรูมเนี่ยอ่านผิดเป็นกูนเนี่ย กูก็กูนใส่เกวนสเตซี่อย่างเงี้ยป่ะ
ไม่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 
ไม่ ไม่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 
โคตรโรคจิตเลย
ไกลไกลที่สุดเลย อ่ะถ้างั้นเราลอยออกเกวนสเตซี่เคยเป็น waitress เหรอวะแต่ถ้าเกิดคิดแบบไอเอสอาจจะเอาแค่เรื่องผู้หญิงก็เป็นไปได้
เออมันเป็นมันเป็นผู้หญิงแค่นี้เลยอ่ะที่กดอ่ะ
เพราะฉะนั้น
แล้วทำไมมันไม่เขียนว่าผู้หญิงวะ
เพราะว่าเขาอยากได้เรื่องอะไรนะเรากดคำว่า bright ไป
บรายก็ผู้หญิงนะ
ดูเป็นนางเอกป่ะ
อะไรหรือหรือหรือเอสหรือเอสเข้าใจว่าเกวนสเตซี่เรียน lawyer
คงไม่โง่ขนาดนั้นหรอก
นี่เอสนะ
ดีเอ็นนะอุ้ย
ไอ้เจ้าเขาว่าไงวะ
เอาไปฝั่งนู้นแปลกใต้กับภายใน
Alarm กับ groom เนี่ยไม่ใช่
รู้ได้ไง
แต่เกวนน่ะเล่นเล่นเพลงอยู่ในคลับนะ
ไม่
ถ้างั้นทำไมไม่มาตั้งแต่ music ให้เป็นสาม
เกวนมันใช้กรรไกรไม่ใช่หรอ
เสือกนะ
ไม่มี
เออว่า
อะไร
ที่มือพูดเออว่ะ
มันอุตส่าห์เขียนคำว่าสเตซี่เนี่ยมึงยังจะใช้กรรไกร
ยี่สิบวิ
waitress นะ
ไม่ใช่
น้อยจังวะ
ไม่ใช่
เออพี่น้ำจบเกมนี้
น้ำจบเกมนี้เลย
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
อันเนี้ยมันมา
พี่
มาเพื่อบอกพวกมึงว่าอย่าลืมว่าทำไมมึงไม่ชอบคนนี้เป็นคนใบ้อย่าลืม
เราไปเร็วเลยไหม
ได้ดิ เฮ้ยมาอยู่นี่ได้ไงอะ
อ๋อ
โอ้โหเฮียโดนแต่ว่าอยู่นี่ อ๋อเฮียแล้ว
โอ้ยพ่ออีแม่
ไปเล่นข้างนอกนะเมนติ
ตายเฮเว่น
เออเมน
อ้าวเฮ้ย
อืมอืม
เฮ้ยเอ็ดมาจากเมนตัวนี้
ใส่แล้วป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้เข้าใส่ไปยัง
ใส่แล้วมั้ง
แยกมันแยกมันเอ็ดแยกมันไม่
มีอันติเนี่ย
ไม่โอ้โห
จบ
นี่ฟิวดูกูเป็นเพื่อนที่ดีขนาดไหนไม่เหมือนตาแรก
จริง
เกมไวแค่
ตาแรกมึงไม่ให้กูเอง
กูไม่ให้เหี้ยอะไรกูทำให้ทุกอย่าง
อ่าอ่า
กูทำให้ทุกอย่าง
เสียใจว่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่เพิ่มคำหนึ่งนะพี่ทำไมอ่ะ ทำไมทำทำไมทำกันอย่างนี้
เชื่อใจ
ไอ้เหี้ยเอาจริงๆว่าตอนแรกตอนแรกก็มั่นใจว่าแบบเดี๋ยวต้องใช่แต่ตอนนี้กูไม่มั่นใจ
กูเขี่ยหัวนมรอตอนนี้
เหลือ เหลือ เหลือคำเดียวอะเหลือคำเดียวยังทำให้แพ้ได้อะมีโอกาส
ช่างแม่งแล้ว
น่ะงี้หรือวะ
โอ้ย
โอ้ย
อ่ะเอสยังไงเกวนสเตซี่เกวนสเตซี่อย่าบอกกูนะว่าเข้าใจว่าเป็น lawyer
ผมก็เข้าใจว่าเป็น lawyer
ไอ้เหี้ย
ว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ
ไปเว้ย elite เว้ย
เอ้ยเวลศูนย์
ติดเกมเหมือนกันนะเวลยี่สิบเก้าแล้ว
กูเวลเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยว
เวลยี่สิบสี่เอง
ยี่สิบแปด
โห
อากาศโคตรติดเกมเลยใช่ไหม
จริง กูนี่โคตรแบบ เก่งอะ